ค่ะ
ที่จังหวัดตรังเขาก็สาดกระสุนเหมือนกันค่ะแทนที่จะสาดน้ำเป็นการสาดกระสุนนะคะตำรวจโรงพักเมืองตรังได้รับแจ้งช่วงสักประมาณห้าโมงเย็นว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บหลายรายบริเวณจุดเล่นสาดน้ำสงกรานต์หน้าเต็นท์รถยนต์มือสองค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่คนออกมาเล่นน้ำกันสักประมาณเจ็ดสิบคนก็แตกตื่นเลยนะคะมีคนได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยสามท่านด้วยกัน
ค่ะคนแรกนายสราวุธสงแสงเนี่ยถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์เข้าที่หน้าแข้งซ้ายแข้งขวาจุดละหนึ่งนัดนายอำพลเรืองศรีถูกยิงเข้าที่น่องซ้ายและขวาจุดละหนึ่งนัดนายภูธรชัยคตถูกยิงที่เท้าซ้ายเป็นรูพรุนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตรังตอนนี้ทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะไปสอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเขาก็บอกว่ามีชายวัยรุ่นสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาคือคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อนสวมหน้ากากขาวอำพรางใบหน้าด้วยเหมือนตั้งใจมานะคะพอผ่านมาถึงจุดที่เขาเล่นสงกรานต์กันก็ชักปืนออกมายิงใส่กลุ่มฝูงชนที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแล้วก็รีบขี่หลบหนีออกไปตามเส้นทางตัวเมืองตรังถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะวิทยุสกัดแต่ก็ไร้วี่แววค่ะสาเหตุตำรวจบอกน่าจะมาจากความขัดแย้งกับวัยรุ่นคนใดคนหนึ่งที่กำลังเล่นน้ำอยู่ในนั้น
อืม
แต่ว่าก็ไปโดนคนอื่นบาดเจ็บ
ใช่แล้วเรื่องของหน้ากากนี้ก็จริงๆเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เหมือนกันนะคะว่าบางทีคนร้ายคนที่ไม่ดีหรือมิจฉาชีพอาศัยช่วงเทศกาลคนเยอะๆอย่างนี้แหละหรือบางทีไปก่อเหตุกับคู่อริแล้วก็ใส่หน้ากากไงคะเหมือนใส่หน้ากากแล้วก็ไปเล่นน้ำตรงนั้นตรงนี้เจอคู่อริก็ดำเนินการเนี่ย
ค่ะ ใช่แล้วจับตัวยาก
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เหมือนกันนะคะเรื่องของหน้ากากอ่ะก็ขอให้จับให้ได้เร็วๆค่ะเพราะว่าจู่ๆน่ากลัวนะคะคนเล่นน้ำกำลังคึกคักบรรยากาศสนุกกันอยู่ใครก็ไม่รู้ใส่หน้ากากขาวมากราดยิงเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ตำรวจตามจับให้ได้เร็วๆนะคะอันนี้ที่ท้องที่โรงพักเมืองตรังค่ะ
ค่ะ